ก็จะมาทานข้าวครับทีนี้ นะครับ ก็จะได้ต้มปลานะครับ ที่ต้มก่อนหน้านะครับผม ต้มใส่ เห็ดหูหนู ใส่ทุกอย่างเห็ดหอมก็มี นะครับนี่ครับเห็ดหอมครับ จะมาทานนะครับ ใส่ผักกวางตุ้ง ปลานิลนะครับ อืม เยี่ยมครับ น้ำซุปก็ใส่ไข่ด้วย เครื่องปรุงก็จะมีพริกไทยกระเทียมซีอิ๊วขาว แค่นั้นครับ ในส่วนตัวผมเรียกว่า มะตูมปักใต้นะครับ ยอดมะตูมเล็ก นะครับ ช่วยขับลมในกระเพาะ ได้ดี แล้วก็ช่วยระบายอ่อนๆได้ดีเยี่ยมครับในวันต่อมา กับข้าวหรือว่าอาหารเนี่ยอร่อยไม่อร่อยอย่างไรขึ้นอยู่กับตัวเราทำครับ ตัวเราทำตัวเราปรุงแต่ง เราจะปรุงแต่งรสชาติไหน อยู่ที่เราทาน อยู่ที่ตัวเราบอกว่ารสชาตินี้อร่อย คนชอบชูรสก็ใส่ชูรสเยอะๆนะครับ คนไม่ชอบอย่างผมก็ไม่ใส่ น้ำสต๊อกใบหม่อน ใบหม่อนผมเป็นตัวชูรส เยี่ยม มื้อเช้านี่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง นี่ก็จะเก้าโมงแล้วนะครับ วันนี้ วันพุธที่ สองนะครับ พุธที่สอง เนี่ยมี ที่เห็นเป็นอันนี้คือ ดอกไม้จีนนะครับ เนี่ย ทำไมได้เห็ดหอม ได้ เห็ดหูหนูมาใส่ เมื่อวานวันไหว้ครับ ผมไม่ใช่ ชาวจีนนะครับ ไม่ใช่คนไทยเชื้อสายจีนแต่ว่า ไอ้เจ้าของตึกเขาไหว้ ก็เหลือเอาไป ก็ลาเจ้ามาเรียบร้อยเสร็จเรา เราก็มีประโยชน์อีก กินง่ายทานง่ายครับ คนอื่นอาจจะบอกว่า ทานได้ด้วยเหรออย่างนี้ ผม ใส่เครื่องปรุงน้อย เน้นผักเยอะ เอาง่ายๆคนที่ทาน รสดีชูรสเนี่ย ทานกับผมไม่ได้ครับ เพราะผมไม่ใส่ เขาก็จะบอกว่าจืด นะครับ ผักก็ไม่ต้องไปหาน้ำจิ้มกินเลย ปลานิลซื้อมาเมื่อวาน ตัวหนึ่งสี่สิบสามบาทถูกอยู่นะครับไม่แพง เขาลดราคาได้ไงก็ไม่รู้ถูกนะครับตัวละสี่สิบสามบาท ปกติตัวหนึ่งเนี่ยโหหกสิบเจ็ดสิบนะครับ เดิมทีนะครับ เนี่ย ปลานิลสดเนื้อจะหวาน ยิ่งต้มใส่ผักโอ้ดอกไม้จีนเห็ดหูหอมเห็ดหูหนูเห็ดหอมครับโอ้ อร่อย เรียบง่ายทำกินเองทำกินคนเดียวไม่ต้องวุ่นวายกับใคร นะครับถ้าเกิดเป็นครอบครัวไหนที่ อยู่สองคนสามีภรรยาหรือว่ามีลูกมีเต้าก็จะยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะครับ ก็จะเรื่องมากยิ่งอยู่หลายคนก็ยิ่งเรื่องมากครับ ก็แต่ละครอบครัวก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เน้นทานผักเยอะๆ นะครับ มองเพลินๆเหมือนไข่ปลาใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่ครับ ไข่ไข่ไก่นี่นะครับ
ไม่ได้เคี้ยวทุกวันเนี่ยไม่มีแดดนะจะเคี้ยวทำไม แต่บางทีอะมันพกอ่ะมันถูกกฎหมายแล้วก็อยากเอามาถ่ายรูปอ่ะผมไม่อยากให้มันเป็นแค่ใบ ผมอยากให้มันเป็น culture พลังใบ
ว่ากันไปดารากินใบกระท่อม บีมสรัญยูอะไรนะครับ มาเล่าสู่กันฟังครับก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนเข็มที่สาม พร้อมทานอาหาร ร่วมด้วยเช้านี้ครับ ครับสวัสดีเช้านี้ก็จะมาทาน ข้าวเลยนะครับ อันนี้ก็ต้มปลาที่ผมทำมาก่อนหน้านะครับ
TikTok
นะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ
ลง TikTok ก่อนหน้าครับ
อันนี้เพื่อนๆในแต่ละภูมิภาคเรียกอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
ผมเรียกยอดมะตูม มะตูมปักใต้ในส่วนตัวผมนะครับ ว่ากันไปนะครับ ในแต่ละวันก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆทุกคนก็คงจะเหมือนผมเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ต้องดูแลสุขภาพให้ดีสักนิดหนึ่งนะครับ อากาศร้อนตอนกลางคืนก็จะเอ่อ เย็นนิดนึงก็ไม่เย็นมากครับ เย็นพอดีพอดีนะครับ เวลาทานอาหารก็ต้องระมัดระวังครับว่า เพราะว่าช่วงนี้อากาศมัน ร้อนอาหารจะบูดบูดเร็ว ก็ดูให้ดีนะครับ ทานอาหาร ร้อนๆใหม่ๆทำปรุงใหม่ๆดี ต้มสุกใหม่ๆดี ทำทานเองดี ไม่ต้องไปร่วมวุ่นวายใคร บางคนบอก คิดมาก มีอะไร เป็นอะไรขนาดนั้นง่ายกลัวไปได้ พอเวลาพลาดมาล่ะเป็นมาล่ะ ถ้ามีคนบอกว่าคิดมากเป็นแค่นี้ตายก็ตายสิน้อยใจไหมอยากตายไหม ไม่อยากตายหรอกครับ เยี่ยม อร่อยครับ เช้านี้ ที่เหลือเราก็เอาไว้ทานต่อไปนะครับ อิ่ม ปลาหัวเดียวยังกินไม่หมดผมเน้นกินผักส่วนมาก เรียบร้อยครับ อืมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับขอให้มีความสุขทุกคนครับ